จากคลิปที่แล้วที่เราหาปูทะเล อี พี สองเรามาปล่อยปูทะเลกันเลย เรามาปล่อยปูทะเล ที่นี่ศูนย์การเรียนรู้ปฏิบัติการฟื้นฟูทรัพยากรมหาชัยสมุทรสาครธรรมชาติและร่มรื่นมากๆ ที่นี่มีอุปกรณ์ให้เราเลยนะคะ เราไม่ต้องพกมาเองเลย เอามาแค่ปูทะเลอย่างเดียว
ทุกคนเราก็มาถึงแล้วดูน้องสกัดตื่นเต้นมากๆเลย
พี่เต็ดตัดกับน้องซูกัสตื่นเต้นมากๆเลยที่จะปล่อยปูทะเล เดี๋ยวเรามาตัดเชือกกันเลยนะคะ ทุกคน เชือกค่อนข้างแน่นนะคะ น้องซูกัสก็ให้กำลังใจคุณแม่ คุณแม่ค่ะค่อยๆตัดนะคะเดี๋ยวโดนขาพี่ปู เราตัดเชือกจากปูเรียบร้อยแล้วเรามาปล่อยกันเลยดีกว่าทุกคน
ค่อยๆเทค่อยๆเท
ค่อยๆเทเออ
โว้ ปูสไลด์
ทุกคนปูนี้ไม่มีกล้ามนะคะ ทุกคนกล้ามมันหักไปเราก็เลยน่าสงสารนะคะเรามาปล่อยที่นี่นะคะทุกคนเมื่ออยู่ที่นี่เผื่อปูมันจะกล้ามจะงอกมาแล้วทุกคนนี่
พี่ปูสไลด์ลงไปเลยค่ะ เรามาปล่อยปูทะเลตัวใหญ่กัน ปูทะเลตัวใหญ่ค่อนข้างหนักนะคะทุกคนและเชือกที่มัดปูทะเลตัวใหญ่อะเชือกแน่นมากๆเลย คุณแม่ต้องค่อยๆตัดเชือกออกนะคะ
มันจะมันนี่